สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ ไป Camping มาหลายรอบแล้ว แต่ไม่ได้เคยพาดูเลยว่า เราต้องเตรียมอะไรบ้างนะคะ ที่เราค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นใครรู้บ้าง ห้องน้ำส่วนตัวค่ะ ตัวนี้เริ่มทำความสะอาดค่ะนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นห้องน้ำที่เราจะใช้มันก็จะมีเต็นท์นะคะ ก็จะนี้เขาใช้กันยังไง ตัวนี้จะเป็นที่ปั๊มดึงขึ้นนะคะ ดึงขึ้นแล้วก็ ปั๊มน้ำให้มีน้ำตรงนี้ก่อนแล้วเราค่อยฉี่ พอฉี่เสร็จแล้วเราก็ดึงตรงนี้ค่ะนะคะ ดึงตรงนี้ แล้วก็น้ำก็จะลงไปเหมือนกับห้องน้ำปกติเลยค่ะนะคะ ก็มันก็ดีอย่างนะคะ แบบนี้มันคือไม่ต้องไปใช้ร่วมกับใคร ถังน้ำที่เราจะเอาไว้ใช้ดื่มทำอาหารหรือว่าอะไรทั้งทุกอย่างเลย ส่วนมันก็จะเป็น ตัวนี้ค่ะ ก็จะเป็นก๊อกเราก็ต่อก๊อกออกมาตรงนี้ แล้วอีกอันนึงก็จะเป็น ถุงอาบน้ำค่ะ Camp Shower ตัวนี้เอาไว้อาบน้ำนะคะ เวลาก็จะมีห้องน้ำแล้วก็ต้องมีห้องอาบน้ำใช่ไหมคะ ก็สามวันก็ต้องอาบให้พอ สองวันก็ต้องอาบให้พอนะคะ สองคนมีแค่นี้ค่ะ เตรียมไป ก็จะมีฝักบัวด้วย ฝักบัวเล็กๆ ถุงอาบน้ำเนี่ยอากาศเย็นเราจะตอนกลางวันเราก็จะเอาตากแดดไว้ มันก็จะร้อน พอตอนเย็นๆกลางคืนเราก็อาบสบายเลยค่ะ ก็มีสามีสามอย่างที่จะต้องเตรียมไปถ้าเป็นเขตที่เขาอ่าเป็นป่าสงวนอนุรักษ์ ซึ่งเขาจะต้อง อ่า เราต้องต้องใช้ห้องน้ำเราไม่ถ่ายในป่าได้นะคะ ไม่เข้าห้องน้ำในป่าไม่ได้นะคะ ต้องมี ถ้าใครไม่มีก็ไปแถวนั้นไม่ได้นะคะ เสร็จแล้วก็จะมีเอ่อเราก็จะมีคายักค่ะ ที่เราเอาไปด้วยตลอดเวลานะคะ เพราะว่าเราชอบไปเที่ยวทะเลกัน จากนั้นเสร็จก็จะเป็นเบ็ดแล้วก็ที่พายนะคะ ตัวนี้ค่ะที่บอกว่าเป็นห้องตัวนี้ค่ะ ตัวนี้ที่เป็นอ่าเต็นท์ห้องอาบน้ำแล้วก็ห้องน้ำนั่นเอง ฟืนที่เราเตรียมไปนะคะ ถึงจะบอกว่าฟืนอะไรเราก็ต้องเตรียมไปให้หมดเลยนะคะ เขาไม่มีให้ก็ เออมันอาจจะฝุ่นนิดนึง เพราะว่ามันไปหลายไปหลายอาทิตย์แล้วค่ะ เพราะว่าช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ออกไป Camping ตลอดค่ะทุกปีนะคะ อืม ก็จะเป็นที่นอนนะคะ แล้วก็เต็นท์นะคะ แล้วก็จะมี ตีนเป็ดตีนปลา <laughs> นะคะ เอาไว้ว่ายน้ำดำน้ำลึก ก็เสร็จก็จะเป็นเรื่องของอาหารนะคะ แฟนเอาเข้ามาให้แล้ว ใหญ่นิดนึงเราไปสามวันก็นี่ค่ะ เราก็จะมีถังนี้ ใส่อาหารตัวนี้เราจะเตรียมตอนเช้านะคะตัวนี้ แค่ให้ดูตอนนี้ต้มยำอะไร นะคะส่วนใหญ่เราจะใช้ อาหารที่เป็นอยู่ในช่องฟิตแล้วมันจะได้เย็นนานๆนะคะช่องฟิตให้ดูค่ะ ว่ามีอะไรบ้างมีแต่ตีนค่ะมีแต่ตีนไก่ เต็มตู้เย็นเลยค่ะ ไปทะเลมาทีก็ จะเก็บมาตลอดมันสวยดีนะคะที่นี่หอยที่นี่มันสวยมากเลยค่ะ ดูก่อน มันสวยมากแล้วก็ตัวเนี้ยคราวที่แล้วที่ไปจะเป็นหอยชนิดเล็กๆบางพื้นที่จะเป็นหอยตัวใหญ่ๆนะคะ ตัวนี้ นี่ค่ะ เดี๋ยวให้ดูอีกที่หนึ่ง นี่ค่ะบางที่ไปก็จะเป็นหอยตัวเบ้อเริ่มเลยค่ะ มีแต่สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ ที่นี่ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเพื่อนมาเราจะข้ามเกาะ เราจะไปอีกเกาะที่หนึ่งไปที่เกาะนะคะที่นู่นจะสวยมากเลยแล้วก็มีปลาวาฬปลาโลมาเต็มไปหมดเลยหวังว่าเราจะได้เจอเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงหน้านั้นหน้าของเขาออกมาว่ายน้ำเล่นนะคะ พิพิธภัณฑ์หอยค่ะ <laughs> เต็มไปหมดเลยนะคะ จริงเยอะกว่านี้นะคะแต่พอดีเอาไปทำโมบายให้เพื่อนๆเวลาเพื่อนมาเยี่ยมทีเราก็ทำโมบายให้เพื่อนไปที